อย่างหนึ่งที่เราควรให้ความสำคัญนะครับ คือห้องเครื่องนะ เพราะมันบอกได้ทุกอย่างนะครับ ว่ารถชนหนักมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมพาไปชมเลย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่กดติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทางเพจรถสวยศรีราชา ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกเนี่ยเต็นท์เป้รถสวยนะครับจะขายรถราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับไปถึง200,000ต้นๆรถราคาประมาณขนาดนี้ผมมีเข้ามาตลอดเลยครับใครที่ชอบนะให้กดติดตามผมไปเลย ปุ่มติดตามเนี่ยจะปุ่มสีแดงๆนะครับ อยู่ใต้คลิปนี้นะ กดติดตามครับและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วกดคำว่าทั้งหมดแค่นี้นะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะเด้งขึ้นที่มือถือเลย ถ้าเราชอบก็โทรหาผมนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบเราก็แค่ปัดทิ้งไปสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีรถกระบะยอดนิยมนะครับ Isuzu Dmax ตัวเตี้ยนะครับคันนี้สวยมากนะครับคานหน้าเดิมสนิทเลยป่ะเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกัน เรามาชมรถคันนี้รอบคันกันเลยนะครับ ไปดูรอบคันลองเคาะดูหน่อยนะครับ ฟังเสียงเห็นไหมครับ สวยนะลองฟังเสียง <coughs> ดูด้านหลังด้านหลังเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ ข้างหลังก็สวยนะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาเคยบรรทุกหนักมาหรือเปล่านะครับ ดูร่องรอยการบรรทุกนะครับ ร่องรอยที่แม็กไลเนอร์เห็นไหมครับ ไม่มีเลยนะ มีร่องรอยการชนท้ายอะไรมาหรือเปล่าเห็นไหมครับ กระดุมอยู่ครบ เห็นไหมครับ ร่องขอบต่างๆ ครับ เม็ดกระดุมอยู่สองข้างนะ ท้ายถือว่าสวยนะครับ แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบคันต่อเลย ไป เห็นไหมครับ สีสวยมากนะรถคันนี้ เห็นไหมครับ เป็นไงแก้มเกิ้ม ฝากระโปรงล่ะ บางๆนะครับ กระจังหน้าก็สวยเห็นไหม รถสวยนะ มาดูหลังคารถคันนี้กันบ้างนะครับ เป็นไงบ้าง เห็นไหม ขอบหลังคาไม่มีผุเลยนะครับ สวยมากดูหลังคามุมกว้างบ้างนะครับผมเคาะให้ฟัง เห็นไหม เสียงบางๆนะครับรถไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนหลังคาเสียงแบบนี้ เรามาดูเม็ดอาร์คขอบหน้าต่างกันหน่อยนะครับ เป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะ สวยปิ๊งเลยนะคันนี้ ขอบเคิร์ฟฝั่งนี้เป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ ซอกต่างๆสวยนะติ๊กเกอร์อยู่ เห็นไหมครับ ไม่มีผุนะขึ้นสนิมผุสลุไม่มีนะครับมาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างนะครับ เม็ดอาร์คเป็นยังไงบ้าง เห็นไหม อยู่ครบนะครับ ไม่ต้องห่วงรถที่ผมทุกคันเนี่ยเม็ดอาร์คสวยแน่นอน เพราะผมให้ความสำคัญมากนะครับ เม็ดอาร์คมันบ่งบอกถึงว่ารถโดนหนักหรือไม่โดนนะ เห็นไหมครับ ขอบเคิร์ฟสวย นะครับ ไม่มีสนิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในคันนี้กันบ้างนะครับ เห็นไหมภายในถือว่าสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ เบาะหนังสวยปิ๊งนะครับไม่มีขาดเลย คอนโซลกลางเห็นไหมครับ มีจอนะครับคันนี้แล้วแถม แอร์เย็นปกติด้วยเห็นไหมครับคอนโซลสวยมาก เห็นไหมครับดูเบาะสวยจริงๆใต้พรมเป็นไงสะอาดดีนะครับใต้พรม แผงประตูล่ะเห็นไหมครับ แผงประตูก็สวยนะเราไปดูเบาะแคปกันมั่งแคปเป็นไง เห็นไหมครับ แคปสวยมากนะครับไม่มีแตกหักไม่มีขาดนะเบาะ ใต้พรมเป็นไงเห็นไหมครับใต้พรมก็สะอาด เดี๋ยวเรามาดูหลังคามั่งหลังคาด้านในเห็นไหมครับหลังคาสะอาดนะ รถสวยจริงๆคันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เราดูทั้งภายนอกและภายในกันมาหมดแล้วนะครับอย่างหนึ่งที่เราควรให้ความสำคัญนะครับคือห้องเครื่องนะเพราะมันบอกได้ทุกอย่างนะครับว่ารถชนหนักมาหรือเปล่านะเดี๋ยวผมพาไปชมเลย อันดับแรกนะครับเปิดห้องเครื่องมาเราต้องดูคานหน้าก่อน Dmax นี่ดูง่ายมากครับดูคานก่อนเลยแล้วก็ดูเพจต้องหมดสีดำนะครับต้องเรียบเนียนนะ ไม่มีคานแกะแล้วมาแปะใหม่นะครับรอยนี้รอยเดิมครับเหมือนเดิมทุกครั้งจะบอกนะครับต้องมี เห็นไหมครับคานอย่างนี้เดิมสนิทนะครับ ดูโครงสร้างมันก่อนนะครับเห็นไหม โครงสร้างถือว่าสวยเลยนะเห็นไหมครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ <coughs> เห็นไหมครับ โครงสร้างสวยเห็นไหม เห็นไหมครับคานข้าง รถสวยมาก มาดูฝากระโปรงบ้างเม็ดอาร์คอยู่เห็นไหมครับติ๊กเกอร์อยู่หมด รถสวยจริงๆนะครับ ส่วนเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.5 Common Rail นะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงมันเป็น Common Rail ของ Dmax นะ เดี๋ยวเรามาดูรอบเครื่องกันมีเยอะมีอะไรหรือเปล่าไหมครับ รอบเครื่องถือว่าสวยมากนะครับแห้งสนิทเลย เห็นไหม เห็นไหมครับ ผมดูให้ดูชัดๆเลยนะเห็นไหมครับตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวดูรอบเครื่องก่อนตรงโน้นเห็นไหมครับ ดูชัดๆเลยนะเครื่องสวยจริงๆคันนี้แล้วที่สำคัญผมลองขับแล้วด้วยนะครับเครื่องไม่ต้องกลัวนะครับผ่านแน่นอน รถสวยสำหรับรายละเอียดรถคันนี้นะครับรถคันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับเครื่อง 2.5 Common Rail นะเป็นตัว slx ด้วยนะครับ คันนี้นะครับคานนงคานหน้าสวยปิ๊งเลยผมบอกให้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถคันนี้ผมขายอยู่ที่ 248,000 เท่านั้น ถ้าเทียบกับสภาพนี้นะครับพร้อมใช้เลยใครสนใจนะครับโทรมาได้เลยที่ 089-405-0202 นะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ